เฮาแบบบ่อยากเว้าให้กันอย่างนี้นะ
ก็เลยยอมๆไปก่อน
โดยก็เลยยอมๆไปก่อนซะ
โดย เอ้อแต่ว่าจั่งใดฉันทั้งไอ้ตรงแม่เตียงก็ได้บอกแท้จริงอยู่บ่บอกเรียบร้อยแล้วล่ะว่า
บ่บ่เว้าถึงเพิ่นย้านเพิ่นร้าย
บัดสิ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านโกกกะทันเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ออกไปไสเนาะพวมนี้คลิปที่แล้วก็คือเข้าไปว่าสิไปหาเอื้อยหล่าแต่พ่อแต่สามีเพิ่นเนาะหรือว่าผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิเอื้อยหล่าเพิ่นบ่อยู่แต่คลิปนี้ก็สิมาต่อไปหาเอื้อยหล่าก่อนบ่ฮู้ว่าเพิ่นจั่งใดเนาะเก็บถ่านแล้วแล้วบ่ ได้ยินผัวเพิ่นว่าเพิ่นเก็บถ่านอยู่นะพี่น้องเนาะเพิ่นเผาถ่านเก็บถ่านใส่กระสอบพี่น้องเอ้ยเนาะจึงใดก็สิเข้าไปทักทายเพิ่นพุ่นแหละสาวแววก็บ่ทันได้เคยเข้ามาถ่ายคลิปเพิ่นจักเทื่อเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะไปซั่นเราก็เข้าไปหาเอื้อยหล่าเพิ่นก่อนไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะเฮ็ดเวียกกับถ่านกับเตาพี่น้องเอ้ยเนาะ ซั่นก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดเด้เพิ่นเฮ็ดถ่านเฮ็ดเตาผู้
อ่าหมุนป้าหมุนดอนเนาะไปไปนี่ก็ได้นี่
บ่าวเวียดเพิ่น โอ้สบายด
มันจึงได้เหยียบน้ำจักีบาทนี่
สบายดีเบิดทุกคนเนาะบ่าวเวียด
โดยโดยเอาสบายดีสบายดีเนาะ
โอ้ยสบายดีเนาะ เดี๋ยวอีหล่าน้อยเพิ่นพาไปหาแม่บ่สบายดีล่ะ
ผมน้องเราพาไปละ เออไปแล้ว
โอ้เกือบก็บ่ใช่เนาะโอ้ย
เกือบกับบ่ใช่บ่ถือ
ระวังเหยียบน้ำได้ลูกหลานเอ้ย
ว้ายเนาะน้องลาเพิ่นทางอื่นแล้วก็
ตอนนี้ก็เข้าไปหาทางเอื้อยหล่าเพิ่นก่อน
อันนี้มันเทียงอีกผู้หนึงบ่อันนี้
ป้าโต มาพี่ก็
อันนี้เพื่อนไผใส่ละอันนี้
มีเถียงมีเฮือนอีกเนาะพี่น้องเอ้ย
เพื่อนแม่ อยู่พุ่นเพื่อนพ่อ
เอาแล้ว
คือแยกกันอยู่ละบัดนี้
มีทั้งเฮือนพ่อเฮือนแม่บัดนี้เนาะ
ฮะ
แยกกันอยู่บ่นี่
คือแยกกันอยู่
<laughs>
เป็นจังไดผิดกันดุบ่
อ่าเนาะ
ฮะ โดยว่าซั่นว้ายเนาะขอพี่น้องเนาะทั้งนี้บ่
โอ
เป็นเพื่อน้ผู้ใดเด้เป็นเพื่อนเวลาบ่เด้นี่
โดย
เอาอยู่พุ่นบ่ก็เดียวอยู่พี่นะโดยโดยเอาสบายด
โอ้ย โดยีเนาะ
สบายดีเนาะมาพี่ละ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อืมฮึ
ป้าโตเผาถ่านหากะ
อ่า
โดย
ควัดขึ้นมามื้อนี้เลยบ่
โดย
อ่าควัดไม่ไหม้มันมาก
ป้าเนาะ
โอ้โดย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 
ได้จักสอบนี่นะหนึ่งสองโอ้ได้
ได้แปด
แปด
แปด
สอง
สอบ
สอบ
สี่หกแปดโดย
เอ้าเป็นจังได๋เอื้อยคือว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดทานอยู่ทางสวรรค์นี่คือยังนี่อยู่
บ่ให้เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดแนวใดบ่
เอ้าเนาะเอ่อวางช่วงทิศหลังเพิ่นยังประกาศอยู่ได้ว่าบ่ให้เฮ็ดทานเฮ็ดหยังนี่นะ
แม่น แม่นคันบ่เฮ็ดก็จักสิกินหยังว่าเอ้ย
อืม โดยโดย
จำเป็นเนาะเอ้ยเนาะ
โดยคันบ่เฮ็ดจักสิหาหยังเฮ็ดหยังหน่อไม้หน่อมันอิสังก็บ่มี
อื ม
โดยก็ว่าแล้วก็มันคันสิบ่เฮ็ดผัด
ยามนี้อะ
เฮ็ดหาบ่เป็น
บ่ได้เนาะบ่
โดย
หยัง
มีแนวอยู่แนวกิน
โดยก็พอได้แก้แลงแก้ง่ายแนวใดซะ
เออ ถ้าว่าอันขายในช็อปเท่าใดทางนี้นะเอื้อย
สามสิบห้า
โอ้สามสิบห้า
สามสิบห้าพัน
โดยสามสิบห้า
อืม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 พูดแต่ว่าเอ้ยล่ะเอ้ยล่ะเนาะ
ก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
อ่าบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเพราะแล้วก็ขออนุญาตเด้อเด้อ
บ่
อ่านั่งเด้อ
โดย
ทั้ง
เอ้ยนั่ง
บ่เป็น
อ่า
ก่อนนั่งก่อนเนาะ
หยังบ่เป็นหยัง นะ
อ่า
อือ
ทั้งเอื้อยนี่อายุได้ประมาณจักปีแล้ว
สี่สิบเลยล่ะ
โอ
สี่สิบปีโอ้รุ่นราวเดียวกันครับอ่าเขาเฒ่าแม่ในเฮือนเนาะว่าแล้วก็ได้ครับเบิ่งคือยังน้อยอยู่
้สี่สิบปี แม่นแม่น ยังน้อยยัง
ก็ต้นก็ว่าว่าเราอันคนห่างน้อยบ่
หนุ่มเนาะ น่าจะแม่นแล้วเป็นคนทางน้อยซั่น
โดย
เนาะ
นะ
โดย
อืมเอื้อยล่าเนาะเป็นคนบ้านใดแท้เอื้อยบ้านนี้โดยตรงเลยบ่
โดย บ่บ้านหัวเมืองเหนือ
บ้าน
มันหัวเมือง
ภูเมืองเหนือ
หัวเมืองเหนือ
หัวเมืองเหนือคนในสวรรค์นี่บ่
โดย
โอ้บ้านหัวเมืองเหนืออยู่อาจจะ
อยู่ทางใดบ้านนี่
อยู่ในเมืองนี้
อยู่แถวในเมืองพู้นแหละ
อยู่แถวในเมืองโอ
เลย้เนาะ
โดยโดยโดยคือบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่เลยบ่
โดย
เออเป็นจังได๋จะจังได้มาอยู่พี่ซะเอื้อย
ก็มานำผัวแหละผัวคนไทยปากเซใด
โอ้
โอ
ผัวไทยปากเซ
้
โดย
ทางอ้ายเพิ่นน่ะคนไทยปากเซ
โดย เพิ่นก็มาหาเฮ็ดลาเฮ็ดการ
อืมอืมอืม
อืมก็เลย
หั้นนะ
โอ้
มาพบมาพ้อกันเนาะ
โดย
โดยโดย
อยู่นำกันแต่โดนแล้วบ่ซะ
สิบสามปี
ป๊าดสิบสามปีเลย
สิบสามปีมีลูกนำกันจักคนแล้วขออนุญาตเด้อมีลูกกันสองคน
สอง สองโดยบ่เป็นหยัง โดย
อืมอืมอืมเอาบัดอ่าคือทางอ่าคนในครัวเฮือนเอื้อยเด้ซะเอื้อยเป็นจังได๋คือบ่กลับไปอยู่ทางนั้นอะนะมันเป็นแบบใด
ก็เพิ่นก็เรือนไผเรือนมันแม่นบ่เพิ่นก็ครอบครั้
โอ
อืม
วไผมัน
โดยบัดอ่
โดย
ข้อยก็ครอบครัวข้อยแล้วหั้นนะ
า อืมอืมอืม
โดยโดย
ก็ลูกเต้าข้อยก็ครอบครัวเพิ่นแล้วหั้นนะ
โอ้โดยโดยโดยอ่าเพิ่นก็ครอบเพิ่นครัวเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย โดย
อ่าคือทางอ่าเอื้อยก็ครอบเอื้อยครัวเอื้อยคือ
โดย
อืม
พบพ้อกันกับอ่าทางอ้ายเพิ่นนี่อยู่ในตัวเมืองสวรรค์เลยบ่
โดย
เออเหตุการณ์เหตุงานหยังอะไรจังไปพบพ้อกัน
แต่กี้เพิ่นก็เฮ็ดการก่อสร้าง
โอ้เฮ็ดงานก่อสร้างรับเหมา
เหมารับเหมาแนวนี้นะ โดย
โดย
โอ้โดยโดยโดย
เหมา แต่กี้เพิ่นก็เข้าไปอยู่แถวบ้านหั้นแหละ
คือ อื
ไปเช่าอยู่แถว
อืม
ม
บ้านแหละเช่าเรือนแบบนี้แหละอยู่หั้นนะ
โอ้
ก็เห็นกันจั่งซั้นนะ
โอ้แล้วก็ตกมักฮัก
โดย
โดยก็เลยมักฮักกันจั่งซั้นนะ
กันบัดนี้เนาะ โดย ตกลงปลงใจกันบัดนี้
แต่ว่าทางครอบครัวทางอ้ายเพิ่นเดะซั้นบ่ได้เมือเยี่ยมเมือยามบ่
โดยเป็นจังไดซะเนาะ
เพิ่นหั้น
โดย
แล้วเพิ่นก็ยกย้ายมาแม่
โอ
แม่เพิ่นเสียแล้ว
้คือเอ่อทางอ้ายเพิ่นน่ะอพยพ
โดย
อืมอืมอืม
เพิ่นมาเบิดแม่เบิดพ่อหั้นเสียอยู่บ้าน
โอ้
โอ้มาเบิดครอบเบิดครัว
โดย
เออๆๆ
มาก็มาเพิ่นก็บ่มีที่อยู่ดอก
ๆโดย
เพิ่นก็มาเช่าอยู่จั่งซี้นะไผให้อยู่
อื ม
อืม
ล้าล้าเพิ่นก็อยู่เพิ่นบ่บ่
เออแล้วก็อยู่
โดย
เพิ่นให้หนีแล้วก็ไปเช่าอยู่จั่งซี้หั้นนะ
อยู่อยู่ไปเรื่อยๆเนาะอ่า
โดยอยู่ไปเรื่อยเรื่อย
สิได้ซะเรื่องดินเรื่องดอนนะเอื้อย
โดยเฮ็ดจั่งใดซะเรื่องดินเรื่องดอนเด้
เรื่องดินเรื่องดอนก็คือเอื้อยเว้าหั้นแหละ
อืมอืมอืมว่าแล้วก็ได้ถามทางอ้ายเพิ่นอยู่แต่ก็อยากมาถามทางเอื้อยเพิ่มเติม
แม่น
โดย
หั้นนะ
ก็
อ่า
ยังบ่ทันได้ออกไปหาเพิ่นยังบ่ทันได้เว้าปากต่อปากกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหั้นนะ
โอ้
โอ้เอ้าเป็นดินพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่หรือแบบใด
ยัง บ่
พี่น้องใกล้ๆบ่
แบบว่า รู้จักบ่บ่รู้จักกับเพิ่นดอกโดย
แบบนับถือเพิ่นบ่
นับโอ
นับถือเพิ่น้
นับถือเพิ่นแบบเป็นอ่า
โดย แบบว่า
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โดยแบบว่าไปหาซื้อไปหาเบิ่งดินหั้นนะแล้วผัด
อื
อืม
ม
ไปเห็นเพิ่นแล้วก็ขอปันขอหยังนำเพิ่นหั้นนะ
โอ
โดย
เพิ่นก็เลยว่าแต่ผัวเพิ่นก็ปันให้แต่เมียหั้นบ่
้
อืม
อยากปัน
โอ
เออเออๆๆ
หั้นนะบัด้เมียมานำหลังจั่งซี้นะ
อืมๆ
ๆโดย
ก่อนจังใดป้าเว้ากันไปหมดใส่เลยดินี่
โอ้ ย
เออ
โดย
สบาย
เว้าเรื่อง
โอ
สบายดี้เนาะบ่
ที่เรื่องทางเอื้อยเพิ่น
สบายดี
ต้า
บ่ต้าเอ้ย
สบายดี
เออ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 อ่ะสะเนาะจะเว้าเรื่องที่เรื่องทางเลยก็ได้
สบายดีบ่ต้าเนาะ โดยนำกันเลย
แม่งยืนมากระเบิดให้
<laughs>
อ่า
เลย
ไว้เนาะดำอยู่คึมเข้ากันเลยเนาะ
ไป โดยเอ
อืม
อก็คือทางผัวอ่าของแม่เฒ่าแม่ใหญ่น่ะบ่อยากปันให้
ทางเมีย
ทางเมียทาง
ทางเมียบ่อยากปันให้
โดย ทางเมียหั้นบ่อยากปันเว้ากับเสี่ยวอูนะเสี่ยวอูข่อยข่อยซื้อก่อนแล้ว
อ๋อ
โดย
และเสี่ยวอูนั่นไปนำหลัง
อืมๆๆๆ
โดย
โดย
แล้วบัดนี้แล้วเพิ่นว่าคันคันข่อยคันแม่เฒ่าอยู่หั้นก็เสี่ยวเจ้าก็บ่ได้แนวนี้
โอ
เอ้า
นะ
คือคือ
้
อันเป็นหยังวะบ่แลลูกหลานข่อยก็ยังหลายคนจั่งซี้นะ
ว่าซั้นบาดนี้
เพิ่นละบ่อยากขายให้
อืมอือๆๆ
โดยเพิ่นบ่อยากปันให้เพิ่นว่าคันแม่เฒ่าอยู่
โอ
อันนี้อยู่แต่พ่อ้เฒ่าเพิ่นว่าซี้นะแล้วพ่อเฒ่าแล้วก็เลยปันให้จั่งซี้นะ
โดยเอ้า
แล้วก็ว่าคันคันว่าบ่อยากปันแต่ทำอิฐแล้วเป็นหยังคือบ่บอกหั้นนะ
โอ้เราจนซื้อจนจ่ายเงินแล้ว
โดย
โดย
มาเว้าเนาะ
จนจ่ายเงินจ่ายหยังแล้วจั่งมาเว้าจั่งซี้นะ
ดิน
บ่
โดย
ของเจ้าหันได้
โดย
อ่าที่ว่าเพิ่นมาจกเอาหันได้แม่นความจริงใช่บ่
โดย แม่น
อ่าแล้วก็
แม่นความ
อืม
เป้าหมายของเพิ่นน่ะคือเพิ่นน่ะอยากอยากเอาคืน
ก็สิแม่นจั่งซั้นติบ่
อ่าแต่เพิ่นสิให้อยู่บนไม้ใช่บ่อันนี้อ่าเห็นทางผัวเจ้าเว้าว่าเพิ่นสิยับให้
โดย โดย
ลวงยาวว่าซั่น
โดยแต่กี้เพิ่นเพิ่นสิแทกให้คันน้องตัวเพิ่นจกไหมเพิ่นสิแทกยาวไปจั่งซั้นแล้วข้อยละว่าข้อยบ่เอาข้อยว่าซี้นะ
อืมๆ
อื
บ่เอาข้อยว่าข้อยบ่เอาดินข้อยงามแล้วข้อยว่าสี่เหลี่ยม
ม
อืมๆ
มณฑลสี่แจมณฑลแหละ
โดย
ข้อย
อยาก
โดย
บ่เอาข้อยว่า
ให้เราแบบยาวๆเราก็บ่มักแหล้วเนาะ
โดยสิไปปลูกเรือนยาวไปจั่งซั้นก็เป็นไป
อืม
คือห้องแถวนี่
บ่ได้ข้อยว่า
อื
โรงเรียนนี่ติ
โดย
ม
คือห้องแถวคือโรงเรียนนั่นก็เป็นไปบ่ได้แล้วข้อยว่าซี้นะ
อืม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 ก็เลยว่าอย่า
อือ
เพิ่น
ซะเนาะ
เพิ่นก็เลยว่าเอ้าสุมักบ่อนใดจั่งซี้นะ
มักบ่อนเก่าก็เป็นไปบ่ได้แล้วบัดนี้
อืม
มักบ่อนเก่ามันก็เป็นไปบ่ได้ได้จกน้องจนว่า
เนาะ
อืม
ลิบรถแมคโครนี่ก็ลิบ
โอ
อื
โอ
๊
เออ
ยเนาะ
ม
แล้วบัดนี้แล้วมันเลิกแท้ๆแล้วบัดนี้เพิ่นว่าสุมักบ่อนใดเพิ่นว่าซี้นะผัวแล้วว่าจะมักบ่อนใดผู้แรกเขาว่าป่าม่วงเขาว่ามัน
้โดย
เออ
งามเขาว่าซี้นะ
แล้วเพิ่นว่าจั่งใดซะ
เพิ่นก็ว่าเออแทกเอาเพิ่นว่า
เออ
แทกเอาก็เฮาก็บ่พอใจจั่งซี้นะบ่พอใจบ่อนใดบ่อนข้อยเว้าหยอกว่าแม่เฒ่าว่าข้อยว่าอันมื้อนั้นมื้อนั้นนั่นแหละมื้อเดียวกันนี่แหละ
เนาะก็ไปแทกเอา
โอ้
ข้อยละว่าแม่เฒ่าอันสุมาหยังเพิ่นว่าสิสิสิออกมาอยู่พี่บ่เพิ่นว่าซี้นะโอ้ยก็ว่าสิมาอยู่แหละแม่เฒ่าเอ้ยสิมาเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวว่ะว่า
โดย
อืม
สิออกมาแล้วปีนี้นั่นว่ะ
อืมอือๆๆๆ
โอ้ยสิมาขอเงินกินน้ำนำแม่เฒ่าว่าแนวนี้นะเว้าหยอกเพิ่นนะ
อืม
อืมอืม
โดย
ขอเงินกินน้ำหยังโอ้ยได้ยินพ่อเฒ่าอันได้เห็นพ่อเฒ่าจกดิน
โดย
เพิ่นละว่าเออพ่อเฒ่าจกดินสู้ในไสวะอยู่ใน
อืม
อา
ไสพ่อเฒ่าจกในไสวะบ่ไอ้ต้าว่าจะจกดินเขาอีหลีบ่วะ
อืม
โดย
เราผัดยังบ่เห็นบ่ดินบ่อนข่อยซื้อหั่นนะ
อื ม
อืม
โดย
แล้วยังบ่เห็นบ่ก็เรียกว่าเราก็เห็นแล้วหั่นนะ
อือๆ
ลูกผัวเราก็ต้องบอกแล้วบ่นั่นบ่นั่นแม่นบ่
อือๆ
อันนี้เราผัดหายเป่งๆจังซี่นะข่อยก็เลยบ่ปาก
อืม
คันเว้าไปมันก็สิผิดกันจังซี่นะข่อยก็เลย้บ่ปากข่อยคนบ่บ่อยากเถียงคนจังซี่นะเฮาแบบบ่อยากเว้า
โอ
ก็เลยยอมๆไปก่อน
ให้กันอย่างนี้นะ โดยก็เลยยอมๆไปก่อนซะ
โดย
เอ้อแต่ว่าจั่งใดฉันทั้งไอ้ตรงแม่เตียงก็ได้บอกแท้จริงอยู่บ่บอกเรียบร้อยแล้วล่ะว่า
บ่บ่เว้าถึงเพิ่นย้านเพิ่นฮ้าย
บัดสิให้หยัง
เอ้า
<laughs> บ่
ก็เพิ่นเป็นคนซื้อให้
เนาะ
ซื้อก็ยาซื้อก็เพิ่นมอบให้เฮาแล้วหั้นนะเพิ่นมอบให้เฮาแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของเฮาแล้วแล้วแต่เฮาหั้นนะ
อ๋อ โดยเอ้า
แล้วแต่เฮาอยู่แต่ว่าบางบางอย่างก็อยากบอกให้เพิ่นรู้บัดแล้วแหละ
แต่ว่าเพิ่นก็เป็น
โดย
เพิ่นรู้ทีหลังแหละมันบ่งามเนาะ
เสียเสียใจได้เนาะว่าตาเนาะ
อ้าวแม่นอยู่ว่าเพิ่นซื้อให้เฮาแล้วเป็นดินเฮาแล้วแต่ว่ามันอ่านู่นนี่นั่นผู้ว่าเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เพิ่นอ่
เพิ่นอาจจะช่วยจะเคลียร์ให้เนาะ
โดยแม่นบ่ตา
า มันก็ต้องบอกเพิ่นอ่า
ก็ก็เอื้อยก็บ่อยากกล้าบอกเพิ่นหั้นนะ
เป็นจั่งใด
เป็นจั่งใดเอ่ย
ย้านเพิ่นฮ้าย
โอ
เพิ่นสิให้
โอ้ยเพิ่
้ยเพิ่นสิให้
หยัง
นบ่ให้
อ่า
หยังเนาะ
เพราะเอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดผิดหยังเด้
โดยก็บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นขึ้นมาหลายหั้นนะ
อ่า
เอ้า
บ่อยากเอ่ยขึ้นมา
เป็นจั่งใดเพิ่นมีพระคุณกับเฮาแบบบ่อยากเอ่ยชื่อ
ดู โดย ก็แม่นเพิ่นมีพระคุณอยู่หั้นแต่ว่าเพิ่นซื้อให้เฮาแล้วมอบให้เฮาแล้วกรรมสิทธิ์ของเฮาแล้วหั้นนะแล้วบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นขึ้นมาหลายย้านเพิ่นเว้าจังซี้หั้นนะ
อ่า โอ้
ทางเอื้อยเพิ่นน่ะยังเกรงใจบ่เตียงเบิ่ง
อืม
บ่
โดยเกรงใจบ่เตียงหั้นนะเกรงใจลาว
เพราะว่าบ่ต้าว่าบ่บอกเพิ่นนั่นบ่
แฮงกระเต็กเนาะ
แนวเพิ่นสิให้ผัวเนาะ
เออ
อา
มีหยังก็ต้องบอกเพิ่นเพราะเพิ่นก็เป็นคนซื้อคนหยังให้เรากับมือ
อ่า
ก็
อ่
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
า เพิ่นบ่เอาคืนดอก
โดย
อ่าแต่ว่าบอกเพิ่นน่ะดีใจได้สมมุติว่าบ่ต้านี่เป็นบ่เตียงอะนะ
ว่ามีเรื่องหยังบอกเราเนาะ
อืม
โดย
อ่าดีใจเนาะแบบโอ้แบบว่านู่นนี่นั่นเพิ่นก็บอกอ่าแล้วแหละมาให้เพิ่นจ๊ะเอนำหลังแหละบ่คักเอ้าแล้วบ่ได้บอกแล้วผัวเจ้าคือว่าบอกซั้น
ย้าน ก็บอกเทื่อหนึ่งแล้วแต่โดนแล้วแต่โดน้
โอ
อ๋อแต่อ้ายเราเข้ามาเยี่ยมอยู่บ่ซั้น
แล้ว บ่ได้เข้ามา
เอ้า
อืมก็บ่เป็นหยังคะแนนได้บอกเพิ่นน่ะนะก็
แต่เพิ่น โดยแต่บอกบอกเพิ่นแต่เพิ่นซื้อถ่านซอยพุ่นแหละ
โอ
อืมบ่เป็นหยังแต่ว่าได้บอกให้เพิ่นน่ะรู้แล้ว
้
โดย
เพิ่นสิเข้ามาบ่เข้ามาก็เรื่องของเพิ่น
โดย
ขอเพียงแต่ให้เพิ่นรู้
ก็เพียงแต่ว่ามีหยังก็ให้บอกเพิ่นเนาะ
โดยและและเพิ่
อืม
ว่ามันเกี่ยวกับเพิ่น
นก็ถามอยู่เพิ่นว่าอ้าวพอใจบ่ซั่นเอื้อยล่ะก็บ่พอใจปานใดแหล้วเอื้อยว่าบ่
อ
โดย
พอใจปานใดแล้วหักก็บ่ได้เว้าหลายให้เพิ่นฟังดอกหั้นนะ
ืม
อืม
โดยโดย
ก็เว้าให้เพิ่นฟังอยู่ว่าเพิ่นจก
โดย
อา
น้องน่ะ
โดย
แต่ว่าก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นฟังดอกว่าโอ๊ยก็บ่พอใจอยากส่งคืนจังซั่นจังซี้ก็บ่ทันได้เว้าให้เพิ่น
บ่เนาะ นี่แหละถึงว่าเป็นจั่งใดก็คือเอื้อยเว้าแต่กรรมสิทธิ์ของเอื้อยเพิ่นซื้อให้เอื้อยแต่ว่าอ่าบอกเพิ่นแล้วก็เพิ่นรู้อ่าสิจั่งใดก็อย่าเพิ่นบัดนี้สิ
โดย
โดย
เกรงใจเลาก็ซี้นะเอื้อยหาเกรงใจเลาย้านเลา
เพียงแต่เพิ่น
อื
ร้ายจังซี้นะบ่อยากเอ่ยชื่อเลามาหลาย
ม เพิ่นบ่ให้ดอกให้เพิ่นให้น่ะเนาะบ่บอกเพิ่นแล้วเพิ่นสิให้ตื่ม
อืมเพิ่น อ่าเพิ่นก็บ่ให้ดอกเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดอ่าดินก็ดินชุมเอื้อยเด้โจกก็โจกนาชุมเอื้อยบัดนี้เพิ่นก็จะเว้าว่าโจกบนนี้เพิ่นก็ให้ชุมเอื้อยไปอัน
โดย
แทกเอาอยู่เด้
โดยเพิ่นก็ให้แท้
อ่าหากไปแทกเอาสินะจบแล้วก็จบไป
แต่ พอเฒ่าหันละย่าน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 เอื้อยให้ย่านเอื้อยให้บ่ได้เพราะว่าเราผิดเด้
อืม
อื
เราจก
ม
อืม
น้องเราบ่ได้บอกเด้
อ่า
เราบ่ได้บอกจากความเด้
อ่ากะ
บัดนี้เอื้อยไปเห็นเองบัดนี้
อ่ากะบัดนี้ได้ดินตามที่ นี่เก่าแล้วก็บ่ให้กันถ้าบ่อยากถือกัน
บ่
ให้
ก็
อ่า
ถือกันให้ถือป้องปองดองกันนู่นเนาะ
ก็บ่ถือกันดอกบ่ตา
อ่า
คันไปอยู่ก็บ่ถือกัน
เอ้าคือ เอ้า
อืม
เพราะว่าแม่เฒ่าเราเป็นคนโมโหแบบนั้น
อืมแล้วก็ย่าเด้
กับภาษาเฮาเว้าหยอกนี่นะเรายังเว้าโปดโปดโปดมาใส่แนวนี้นะและ
<laughs>
บางเทื่อบางเทื่อเนาะ ไปอยู่เป็นประจำจังซั่นนะบางเทื่อนะเฮาก็มีความอดทนแม่นบ่กับผู้เฒ่า
อืม
โดย
บางเทื่อมันก็อยากปะทะกันจังซี่นะแล้วมันก็สิเป็นไปบ่ได้จังซี่นะ
อืม
โดย
โอ้ย้านผิดกันในอนาคตต่อ
ยาเนาะ
โดย
หน้า
โดยยันผิดกันไปเมื่อหน้าจังซี่ซะ
อ่า เด้อสิแนะนำจะว่าจักสิผิดสิถูกแหละพี่น้องเอ้ยจะว่าบ่อยากมีเรื่องมาลอกตอกแตกกัน
โดย โดยโดยบ่เป็นหยัง
ถ้าว่าสิให้เถียงเอาคืน มันก็สิยาวยืดยาว
โดย
ถ้าว่าเพิ่นว่าเออ ก็สิยับให้โตอยู่นี้เรือยับให้สู่อยู่นี่แล้วก็ยับเอาแต่ก็ให้มันกว้างช่ำเก่าอ่าแล้วก็อยู่สินะแล้วก็จบๆกันไป
โดย
แต่ก็บ่ย้านผิดกันก็บ่ต้องวนนำกันเนาะ
อ่าเอาเออ อ่ามันก็บ่ผิดกันแบบนั้นน่ะนะแต่ว่ามันมันผิดอะเด้ของมันผิดอะเด้
โดย โดย
ผิดตั้งแต่แตะต้องดินกันพุ่น
โดย
อ่ามันผิดแล้วนะ
แต่แต่เอื้อยก็บ่ได้เว้าหยังใด
อืมบัดนี้ถ้าอยากให้ถือกันแล้วก็เพิ่นว่าเออนี่ที่ยับให้นี่ก็ไปยับเอาแล้วไปฟังหัวฟังเฮาแล้วก็
บ่ได้เว้าหยัง
ไปเบิ่งไปปกปักรักษาเอาแล้วก็จบบัดนี้
มันก็บ่อยากไปแล้วบ่ตา
อ่าบ่อยากไปก็อย่าเจ้าฮู้แล้วว่าดินเจ้าอยู่นี่
บ่อยากไปย้อนหยังเจ้าว่าบ่ตามันบ่มีน้ำ
โอ
บ่มีน้ำก็อย่าคะแนน้ฮู้ว่านี่เอาคืนแล้วเอาอันให้มันช้ำเก่า
ได้เอ่อ
เป็นของเจ้าแล้ว
อ่าเอาให้มันคืนอ่าเอาให้อ่ายาวกว้างหอมช้ำเก่าเจ้าเจ้าพอใจว่าเออช้ำนี้ดินเฮาเฮาอยากได้บอนนี้แล้วก็อยู่บ่อยู่ก็อย่าไปฝังหัวฝังแดนไว้
พอแต่ว่ามันเป็นของเจ้าเนาะ
อืมเป็นบอนของเจ้าแล้วก็อย่าจบดีนะ ดีกว่าเพิ่นไปจกแล้วบัดสิมาน้อยมุกน้อยใจอยู่โอ้ยมันบ่พอแล้วมันบ่ขาดเหลือแล้วก็ อ่า
ก็บ่
โต
ก็บ่ได้น้อยใจปานใดเรื่องนั้นบ่ตาแต่มาน้อยใจแม่เฒ่าเว้านี่นะ
เออ อ่า
แบบใดอะนะ
อ่า
อันเว้าหยอกนี่นะภาษาข่อยเว้าหยอกนี่นะ
เออ อืมอันนี้ก็ก็ก็
นั่นแหละข่อยมาน้อยใจตัวนี้นะ
อืม
คันไปอยู่ก็บ่ถือกันบ่ตาเอ้ยบ่ถือกัน
อืมบ่หยอกก็ให้อันนี้บ่
เว้าหยอกก็ให้หันนะ
เอออยากให้ถือกันอยู่บ่ล่ะ
ก็อยากถือกันนี่แหละ
เออ เพราะบัดนี้เราเป็นคนให้เจ้าก็บ่ต้องให้แต่ว่า
ให้เราให้ฝ่ายเดียว
เราให้แล้วเจ้าให้นี่แม่นซ้ำกันได้
แม่น
อ่าซ้ำกัน
ถ้าว่า อ่า
แม่น
อืมเพราะบัดนี้เจ้าก็บ่ให้
อืม
อ่าแล้วก็อยู่ไผอยู่มันแล้วก็จบ
มันก็สิบ่ปะทะกัน
โดย
<laughs> เออ
ถ้าว่าเจ้าให้ข่อยก็
อ่า
เออ
บ่แล้ว
ให้มันสิใส่กันแล้วเด้บัดนี้
คันเอื้อยหันมีปัญหาจังซี่แล้วก็บ่อยากอยู่จัง
เออบ่อยากอยู่แล้วก็บ่ไปอยู่แต่ว่าให้ฮู้ว่าเออดินเจ้านี่ยังคือเก่า
อืม ดิเจ้า
ยัง
อืม
ได้คือเก่า
ซำนั้นซำนี้คือเก่าว่าซั่นซะ
อ่า
แบบว่าเฮาอยากส่งคืนนี่เด้ซั่น
เอาอยากส่งคืนกับ
อืม
อยากได้เงินมาไปซื้อบอนไม้จังซี่
เพิ่นก็เอา เอาก็เว้ากันเอา
อืม
โดย
อ่าชำส่งคืนแล้วก็เว้ากันโอเคบ่เราสิเอาเงินให้เจ้าบ่
ก็นั่นแหละ นั่นแหละยังว่ายังบ่ทันได้เว้าปากต่อปากนะพ่อตา
อ่า เออต้องเว้าใช่ว่าเจ้ามักนั่นนั่นนะนะ
โดย
อ่า
เอื้อยไผมักแนวนั้นจังซี่นะ
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ บ่อ่าให้ดอกคะแนนว่าได้คืนชำราคาอ่าเก่าเอา
โดย
โดย
อ่าแล้วก็ไปซื้อใหม่
โดย
แม่นแม่น
จะว่าเพิ่นทวงเงินคืนแล้วไปซื้อกินแนวอื่นน่ะเพิ่นให้ไปซั่นน่ะ
บ่บ่เอาแบบนั้นนะ
แม่น
อ่าเพิ่นให้ไปซั่นน่ะ
บ่เอาเสียใจผู้เพิ่นอยู่เมืองนอก
โอ้
เนาะ
ยเนาะ
ต้นเพิ่นเพิ่น
จัก
ผู้พึก
อุตส่าห์
เสียใจจัก
แล้ว
ได้ซื้อให้
เสียใจเพิ่นจักเสียใจอ่ะผู้ซื้อผู้หาให้แหล้วเนาะ
โอ้ยผู้พึกพี่น้องเอ้ย
เออ
ผู้เบิ่งนี่ก็มีดอกผู้สิ มิ่นให้นำอันนี้เนาะ
แม่น
บ่บอกว่าติ
เนาะ
อ่า
มี
เพิ่
เอาเอา
หยังก็ให้บอกผู้เพิ่นซื้อให้หั้นแหละ
นอ่า ร้อยทั้งร้อยแล้ว เอฟซี
โดย
เพิ่นต้องว่าแล้วเป็นหยังอ่าเอ้ยล่ะคือบ่บอกทางไอ้เตียง
โดย
อ
ว่าซั่นซะ
อื
ื
ม
มนี่แหละบ่ต้าก็จัก
เออ
บอกดีที่สุด
เว้าผิดเว้าถูกได้พี่น้องเอ้ยนะแต่ว่า
เนาะ
ดีนี่บ่ต้าว่าบอก
บอกเพราะว่าตอนซื้อ
โดย
บ่
ซื้อเพิ่นรู้จักเนาะ
อืม ตอนมันจบมันงามมาเนาะเฮาก็เพิ่นเป็นผู้แลนให้
แม่น
โดยแม่น
ตอนมันมีเรื่องมีราวเฮาสิอมไว้บัดมันบาดปลายไปแล้วเพิ่นฮู้ทีหลังน่ะมันบ่งาม
มันสิบ่งาม
เนาะ
อืม
เฮาผัดเอื้อยผัดบ่อยากรบกวนเพิ่นจังซี้
อื
มัน
นะ
บ่ได้
ม
แบบ
ว่ารบกวนเฮาบอกเด
บอก
้
โดย
ซื่อๆเนาะ
บ่แม่นสิว่าเออเจ้าต้องมาเคลียร์เออ
บอกบอกบอกความจริงว่าซั่นซะอ่า
บ่แม่นเจ้าสิ
บอก
ว่ามันเป็นจังใดจังใดแล้วบอกเพิ่นให้เพิ่นรู้
บ่แม่นเจ้าสิว่าต้องมาเคลียร์ข่อยเด้อต้องมาเฮ็ดให้ข่อยเด้อบ่แม่นอันนั้น
อ่า
แค่บอกให้รับรู้ว่าเรื่องราวมัน
อ่า
อืมว่ามันเป็นแบบใดแบบใด
เกิดหยังขึ้น
อ่า
โดยขอบใจบ่ตาขอบใจสาวขอบใจแม่บ่าวแล้วก็
อ่า โดย
เออ
เด้อ
อันนี้คือคำแนะนำได
แนะนำโดย
โดย
อ่า
โดย
คือคำแนะนำได
แต่เอื้อยหันเนาะก็แม่นอยู่แต่ผ่านมาก็คิดคิดแบบว่า อยากบอกก็คือบ่อยากบอกนะนี่นะยันบ่เตียงเพิ่นว่า
อืมรู้แล้วก็ส่งจิตส่งใจทางเอื้อยเรานี่
บ่ อ่า
เอื้อยก็อยากบอกแน่อยากบอกแน่อยู่เนาะ
เท่าที่บ่ต้าฮู้จักกับบ่เตียงมานี่เราบ่แม่นคนสิแบบว่า อันนี้ได้ บ่ความจริงนี่แฮ่งดีสุด แบบอ้ำอึ้มอ้ำนี่เราสิให้หัวอ่า
แม่น แม่นตรงๆเลย
บอกนั่น อ่าตรงๆเลยได้อ่าเราแฮ่งแฮ่งเป็นคนแบบสัตย์ซื่อได้
บอกความจริง
ก็แม่นแม่น
อ่าแบบว่าเว้าแบบโป๊ะๆเลยได้
แม่นแล้วเว้าคนปกๆแท้บ่เตียง
อ่าเว้าแม่นก็คือแม่นบ่แม่นคือบ่แม่นได้
โดย โดยแม่น
อ่า นี่แหละจังว่าเอ้าก็มีแต่ซ้ำนั่นแล้วน้องก็แนะนำได้แต่ซ้ำ
โดยโดย
เนาะ
นั่นแล้ว
โดยขอบมุกขอบใจ
คันสิให้เว้า
โดย
หลายๆ
หลายไป
โดย
ขอบใจน้องทั้งสาม
กว่านี้ก็ยันผิดใจเอื้อยแล้วอีก
เออจะผิดใจเอื้อยเพิ่นนี่แล้ว
สิไปน้อยใจอีกแล้วเนาะบ่
เออ แม
น้อย่ใจบ่ต้องไปเข้า
น
บ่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 
มาแหละ
เนา
เป็น
น้อย
ะ
หยัง
ใจเลยก็ใช้สถานมีจักสอบจักใดก็มาเก็บให้ปันน้ำเงือบดังฉัน
แม่งคือว่าจังซั่นบัดเราเฮ็ดบักอย่างยากนึง
เนาะ
โว้ย
อยู่เช้าน้อยใจได้จังชังกันเลยบ่ได้มาใกล้กัน
เออบ่มาใกล้กันเลยบัดนี้
โดยโดยว่าแล้วก็อ่ะใช้น้องๆเพิ่นซื้อขนมมาต้อนน้องเพิ่นโดย
ซื้อ เออ
เลยเลย
โดย
นะ
ให้ถูกต้องปรองดองกันเด้อเด้อแนวใดมัน
โดยโดย
มันจัง
สิถูกต้องกันก็คือเฮาเว้าแหละแต่ว่าเพิ่นให้มาหอยให้กลับแล้วมัน
โดย
มันสิปะทะ
ยืดมันยาว
ข่อยให้เจ้าเจ้าให้ข่อยมันบ่จบกันจัก
กัน
อืม
เทื่อ
ถูกต้อง
โดย
แต่ว่าถามว่าไผอายุหลายกว่ากันก็เอื้อยเพิ่นหรือว่าแม่เพิ่นนั่นแล้วอาบน้ำ
ปรองดองกันมันจะสบายใจ
เนาะ
ร้อนก่อนก็ได้แต่ว่า
แม่น
ที่บอกไปที่เว้าไปก็จักถือจักผิดพิจารณาเบิ่งเนาะ
ถูก แม่น
ว่า
อ่า
เราก็บอกเท่าความรู้ของเรา
อันนี้ก็พอเป็นแนวทางว่าซั่นซะ
อ่าแต่ว่าผิดก็ขอโทษคือกัน
อ่าถ้าว่าตัวมันผิดก็อ่า
บ่เป็นหยัง
แม่นแม่น
ถูกแล้ว
นำออกไปว่าซั่นซะเถอะมันถึกอะเก็บไปคิดต่อ
แม่นแต่ว่า แม่นแม่นก็บอกได้ซำนี้แล้วเนาะ
อ่า
โดยโดย
ไปฉันมันสิค่ำแล้วเนาะเอาสบายดี
โดยโดย
โดย
เด้อฉัน
โดยขอบ
สบายด
สบายดี
โดย
ขอบใจหีลายๆโดยสบาย
สบายดีเนาะอยู่ดี
สบายดีเนาะ
โดย
มีแฮง
อ่าอยู่ดีมีแฮงเรื่องที่
โดย
โดยโดย
เรื่องทางก็คือว่าหั่นแหละ
โดย
อ่าพยายามเว้าให้ถูกกันคัน
ให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะ
โดย
ว่า บ่อยากผิดบ่อยากเถียงกันก็ได้เนาะว่าตา
โดยโดยโดย
โดย
ผิดกันแล้วมันอยู่ยากเลย
โดย
แม่น
แม่นๆอ่ะโอ้ยเนาะ
แต่
เนาะ
บัดนี้
เนาะฉันบ่อยากผิดกันกับบ่ต้าก็ส่งไม้คืนเพราะ
อย่างในคลิปนี้ก็สิประมาณนี้
โดยเอ้ามายังบัดนี้
ขอบขอบใจ
เอ้ยเนาะ
บ่หยอก
หลายๆ
โดย
กันซื่อได
เลยโดยโดยบ่เป็นห้
สบายดี
เนาะพี่น้องเนาะ
ยังบ่เป็นหยังโดยขอบ
โดยโดยเอา
โอ้อยู่นี่พร้อมบาดนี้เนาะ
เออเนาะ
ดีแน่
พี่น้องโอ้ยโอ้ย
คือเอ้าพอแล้วก็ยังของใจอยู่บาด
มีสองหลังสองเฮือน
หืม
นี้ยังบ่แล้วได้บาดนี้อ่าเอ้าอยู่พุ่
ไหน
ใจเรื่อง
นก็มีเฮือนอยู่พี่ก็มีเฮือนเป็นจังไดกับลูกกับผัวแยกกันอยู่บ่
โดย
อะ
เอ้า
แยกกันอยู่เพราะว่าเราก็บ่สบายอยู่จังซี้นะ
คือว่าจังซั่น โอ้
เออ
บ่สบายดูแล้วว่าดูแลกันอยู่นำกันแม่นบ่
<laughs> บ่และอยู่หั้นเจ้าที่เพิ่นแฮงจัง
โอ
โอ
ซี้ซะ
้
้ก็เลยแยกกันมาอยู่พี่
โดย
โดยโดยเนาะ
โอ้โดยโดย
โดย
อยู่ที่
ผลบ่ได้สิไปป้าเลยค่ะไปได้ขึ้นรถได้
เนาะแต่ละคนโดยโดยเอ้าจังใดก็สู้ๆเลยเนาะ
บ่จ้าข่อยไปนำแน่
นี่บ่
มาอย่าง
บอลบอลนี่บอลบอลนางครับมันน่ะ
มันแม่นอยู่บ่เบิ่งดีๆในกว่า
เอ้า ใช่ว่าเจ้าชวนข่อยว่าไปได้ว่าไปป้าได้บ่
เอ้า
ปลาตัวเขียวมันคือใหญ่แท้นี่
ครับอยู่ไหนอันนี้เนาะ
เออตัว
ปลาคันจอกแล้วเพิ่นคักแท้
บ่เหยียบ
อะไร
เหยียบน้ำเหยียบเหยียบน้ำก็บ่สอดได้เนาะ
สบายดีเด้ อ สบายดี
โอ้
<laughs> บ่เอ้ามาตู้พัน
ใช่
เด้
ป้าหมอพี่เชย
แอน
เออแม่นเลยน่ะเฉพาะแล้วจึงว่าอันนั้นเนาะพี่น้องอ่าเนาะพี่น้อง
เอออ่าอ่าอ่า เออโดย สมมุติหัวตามนี่เนาะ
ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะถ้าว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดประการใดว่าจังใดเนาะที่มันบ่จบบ่งามจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย